ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
นางเอมอร รัตนเพ็ญ เริ่มต้นรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านแม่จ๊าง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด ปี คติประจำใจ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ คือการชนะใจตนเอง นางชมกฎอินทัศน์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่ เริ่มต้นรับราชการในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประชาสงเคราะห์หนึ่ง ที่ศูนย์พัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขาจังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบห้า ปี คติประจำใจ ครองตน ครองคน ครองงาน ประสานคน ประสานงาน ประสานแผน ประสานใจ นายเชษฐ์เทียมวิไล เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่ เริ่มต้นรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนวัดวังว่า อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตสอง รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบแปด ปี คติประจำใจ จงอดทน นายโกศลสินธุบุญ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่ เริ่มต้นรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านบึงหล่ม จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูน รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบห้า ปี คติประจำใจ คิดจะเป็นใหญ่ต้องนั่งในใจคน นางชวนชมนิ่มเจริญ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบเก้า พิษณุโลกอุตรดิตถ์ รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี คติประจำใจ รับฟังแล้วนำมาพัฒนา กล้ายอมรับความผิดพลาด มาดมั่นวางแผนลงมือทำ จดจำไว้ทุกคนคือครอบครัว เหนือกว่าหน้าที่ คือความรับผิดชอบ นายสุรพงษ์เพชรเครือ เริ่มต้นรับราชการในตำแหน่งเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีหนึ่ง ที่สำนักงานศึกษาธิการอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบเก้า ปี คติประจำใจ จงเชื่อมั่นในความคิดของตนเอง ในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใด นางนวลจิราธรรมสิริพร เกิดเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสี่ เริ่มต้นรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนทอนเสียดวิทยาคาร จังหวัดระนอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง รวมอายุราชการทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ปี คติประจำใจ ไม่มีสิ่งไหนที่ทำไม่ได้ ถ้าเรามุ่งมั่นและตั้งใจ ว่าที่พันโทรัชชัย มุกดามณีวัน เกิดเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่ เริ่มต้นรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านหนองม่วงพัฒนา อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบหก ปี ความภาคภูมิใจคือการที่ได้ทำงานสมกับการเป็นข้าราชการที่ดี ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นายศิโรจน์บานยอ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูสองระดับสอง ที่โรงเรียนบ้านโศกห้าง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ระดับชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ รวมอายุราชการทั้งสิ้น สี่สิบ ปี คติประจำใจ คนทำงานคือคนที่มีเกียรติ นางอุสาบุตรมาลศรี เกิดเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสาม เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูหนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านขามเปี้ย อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต สาม คติประจำใจ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน นางอัมพรมุ่งพันกลาง เกิดเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสาม เริ่มต้นรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านโนนผักชี อำเภอขามสแกแสง จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า รวมอายุราชการทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า ปี คติประจำใจ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นางอลดินพรหมสาขัน เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่ เริ่มรับราชการในตำแหน่งเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชี ณ ที่ทำการปกครองอำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สาม รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบสอง ปี นางสาวดารุณีวัฒฐานะ เกิดเมื่อวันที่ เก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสี่ เริ่มรับราชการครั้งแรกในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนวัดตกพรม จังหวัดจันทบุรี ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดจันทบุรีเขต สอง รวมอายุราชการทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ปี คติประจำใจ อย่าทุกข์เพราะยอมแพ้ อย่าอ่อนแอเพราะสิ้นหวัง อย่าท้อถอยเพราะไร้พลัง อย่าหยุดยั้งถ้ายังมีลมหายใจ นางสาวยุวดีวิวัฒนปัตภี เริ่มต้นการรับราชการครูในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนทุ่งใหญ่เฉลิมราชอนุสรณ์รัชมังคลาภิเษก ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด ปี คติประจำใจ ชีวิตก็คือหกก้าว วันใดที่หกล้ม เราจะก้าวเดินต่อไปด้วยความหวัง นางสาวอรสาคูภากร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสาม เริ่มต้นรับราชการในตำแหน่งเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีหนึ่ง ที่สำนักงานศึกษาธิการอำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง รวมอายุราชการทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด ปี คติประจำใจ จงทำงานด้วยความซื่อสัตย์ มุ่งมั่น ตั้งใจจริงอย่างเต็มที่ พยายามเรียนรู้จากผู้รู้ ช่างสังเกต ไม่เกี่ยงงาน ขยันฝึกฝนและพัฒนาตนเอง นายวันชัยพันธ์สิงห์จบ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เริ่มต้นรับราชการครั้งแรกในตำแหน่งครูสอง ที่โรงเรียนดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบเก้า ปี คติประจำใจ ทำทุกงานด้วยความสามารถและเวลาที่กำหนด นางภาวรีวงศ์วราพัฒน์ เริ่มต้นรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านวังกวาง จังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบสี่ ปี คติประจำใจ ชีวิตที่ได้ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ถือเป็นชีวิตที่มีคุณค่า นางออนจิราพุ่มพลึก เริ่มต้นรับราชการครั้งแรกในตำแหน่งเจ้าหน้าที่พิมพ์ดีดหนึ่ง ที่สำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด ปี คติประจำใจ ขยันประหยัด ซื่อสัตย์มีคุณธรรม รู้จักให้ แบ่งปัน และอยู่อย่างพอเพียง นางสาวณัฐภัสสรโชติสุด เกิดเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสาม เริ่มต้นรับราชการในตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ ที่สำนักงานการประถมศึกษาปทุมธานี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานนทบุรี รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด ปี คติประจำใจ ผลงานคือเกียรติยศที่เราสร้างขึ้นด้วยตัวเอง ชมรมผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ขออำนวยอวยพรให้ผู้เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ผ่านพบแต่ความสุข นับจากนี้และตลอดไป